หล่อหรูประหยัดน้ำมันต้อง BMW 530e M Sport คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะอาอายรีวิว Europa Motor ตลิ่งชัน ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ พอจะเป็นนางงามกับเขาได้ไหมคะ <laughs> วันนี้ค่ะอาอายรีวิวนะคะ ได้เตรียมรถ BMW Series 5 สุดประหยัดมาให้คุณได้เป็นเจ้าของกันค่ะ กับคันนี้เลย BMW 530e M Sport ค่ะ สวยไหมคันนี้มาพร้อมกับสีดำ Black Sapphire นะคะ ด้านในค่ะเป็นเบาะหนังแท้ดาโคต้าสีคอนยักค่ะ หรูหราใหม่มากๆ แล้วก็ชุดแต่งหล่อๆ รอบคันเลยด้วยนะ คันนี้ค่ะเป็นรถปี 2017 ค่ะ แต่ BSI และ Warranty นะคะ สตาร์ทปี 2018 ค่ะ ใหม่มากๆเลย มาพร้อมกับเลขไมล์นะคะ ประมาณ 73,000 กิโลเมตรค่ะ BSI คุ้มครอง 5 ปีหรือที่ระยะทาง 100,000 กิโลเมตร Warranty คุ้มครอง 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะ สิ้นสุดอีกทีก็ปี 2023 เลยล่ะค่ะ คันนี้มาพร้อมราคาสุดพิเศษเลยนะคะ เพียง 2,190,000 บาทเท่านั้นค่ะ ในช่วงเวลาแบบนี้นะ หลาย ๆ ท่านคงอยากจะเปลี่ยนรถจากการใช้น้ำมันล้วนนะคะ มาเป็นรถที่สามารถขับไฟฟ้าได้ ก็ขอแนะนำเป็นรถซีรีส์ 5 คันนี้เลย เขามาพร้อมกับระบบ Plug-in Hybrid นะคะ ประหยัดสุด ๆ เลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าซีรีส์ 5 คันนี้เขาจะมีอะไรพิเศษกันบ้างค่ะ BMW Series 5 คันนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ มาพร้อมกับขุมพลังที่เร็วแรงและประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลย เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี 2.0 ลิตร Twin Power Turbo ทำงานร่วมกันกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 252 แรงม้าเลย เร็วแรงมาก ๆ เลยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 55.6 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น ช่วงนี้นะคะ ใครที่กำลังกังวลว่าน้ำมันแพง ก็หันมาขับรถระบบ Plug-in Hybrid กันดีกว่า ไฟฟ้าแบบนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆ แล้วก็ชาร์จไฟง่ายมากๆด้วยนะ บริเวณฝั่งซ้ายของตัวรถค่ะ จะมีช่องสำหรับชาร์จไฟ รองรับการชาร์จแบบ Type 2 สามารถชาร์จไฟที่บ้านได้ โดยใช้ระยะเวลาจาก 0% ถึง 100% เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้น แต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อตัวติดตั้ง Wall Box ไปเพิ่มนะคะที่บ้านก็ชาร์จไฟได้เร็วขึ้นไปอีกเพียง 2 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้นเองค่ะ หรือสามารถนำรถไปชาร์จตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ก็มีจุดชาร์จไฟรองรับ สะดวกมากๆเลย ใครที่อยากเปลี่ยนมาใช้รถ Plug-in Hybrid นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ มาดูความหล่อของ BMW Series 5 คันนี้กันค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้าไตคู่ตัดขอบโครเมียมนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ Active Air Stream สามารถปิดเปิดได้อัตโนมัตินะคะ ระบายความร้อนให้กับตัวรถค่ะ และคันนี้พิเศษมากๆเลย เขามาพร้อมกับกล้อง 360 องศาเลยนะคะ บริเวณตรงกลางด้านหน้า และบริเวณด้านข้างกระจกมองข้างทั้งซ้ายทั้งขวา ก็มีกล้องมาให้ และด้านหลังบริเวณท้ายรถก็มีกล้องมาให้อีกตัวหนึ่งอีก โอ้โห คุ้มมากๆเลยนะคะ ขับได้อย่างปลอดภัยมองเห็นรอบทิศทางเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ไฟหน้านะคะ คันนี้เป็นแบบ Adaptive LED ค่ะ สามารถหักเลี้ยวได้ตามทิศทางการหมุนของพวงมาลัยนะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย มีระบบไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assistance มาให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็เป็นแบบ LED นะ คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเลยค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆเลยนะ M Aerodynamic ค่ะ มาดูความหล่อด้านข้างของ BMW Series 5 คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับล้ออัลลอย M ลาย Double Spoke ขนาด 19 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินปี 2020 ค่ะ คันนี้มีคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินมาให้ด้วยนะ ทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ กระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้ามีกล้องมาให้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลย การตกแต่งขอบประตูขอบหน้าต่างค่ะ เป็นแบบ Individual High Gloss นะคะ สีดำเงาแบบนี้เข้ากันกับตัวรถทำให้ซีรีส์ 5 คันนี้ดูสปอร์ตแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ประตูคันนี้ค่ะ มาพร้อมกับ ประตูแบบ Soft Close นะคะ นี่ปิดเบาๆก็สนิทหรูๆนะคะ และนอกจากนี้บริเวณที่จับประตูค่ะ รองรับระบบ Comfort Access นะคะ สอดมือเพื่อปลดล็อกแตะบริเวณ ขีด 3 ขีดด้านข้างจะเป็นการล็อกรถนะคะ โดยที่จะต้องมีกุญแจอยู่ใกล้ๆนะ ซึ่งคันนี้เขามาพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะ Display Key ด้วยนะคะ ซึ่งกุญแจ Display Key นี้นะคะ สามารถอำนวยความสะดวกแก่ผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลย สามารถแจ้งสถานะของรถได้นะคะ ว่ารถเนี่ยล็อกอยู่หรือเปล่า ไฟหน้ารถเปิดอยู่หรือเปล่า ลืมปิดหรือเปล่านะคะ แล้วก็สามารถวิ่งได้ระยะทางอีกกี่กิโลนะคะ และสามารถตั้งระบายความร้อนล่วงหน้าก่อนที่คุณจะขึ้นมาบนรถได้ค่ะ บริเวณส่วนท้ายนี่มองมาแล้วโดดเด่นสะดุดตาด้วยไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ LED สวยงามมากๆเลยดูลายเส้นสิคะ โฉบเฉี่ยวเลยนะ คันนี้มีกล้องมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ช่วยในการถอยจอด และมาพร้อมกับชุดแต่ง M ด้วยนะคะ มาดูฝาท้ายกันดีกว่า สามารถเปิดปิดได้ง่าย ๆนะคะ รองรับระบบ Contactless Tailgate ด้วย มีกุญแจใกล้ๆนะคะ สอดเท้าเข้าไปบริเวณด้านใต้กันชน ฝาท้ายเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลย หรือว่าจะกดปุ่มปิดตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นแบบไฟฟ้าสะดวกมากๆเลย มาดูด้านในห้องเก็บสัมภาระกันค่ะ ส่วนท้ายของเขาจะมีความตื้นขึ้นมานะคะ แต่ก็ยังมีความลึกนะคะ สามารถบรรจุสัมภาระได้พอสมควรเลย หรือว่าเพิ่มขนาดได้อีก ด้วยการ พับบริเวณด้านท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะ ลึกลงไปนิดหนึ่งค่ะ และฝั่งซ้ายด้านนี้ค่ะ จะมีกระเป๋าสำหรับใส่อะแดปเตอร์ชาร์จไฟมาให้นะคะ ขนาดกระทัดรัดพกพาง่ายนะคะ แล้วมีช่องเก็บมาให้ด้วยก็เป็นระเบียบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านในกันต่อเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารของซีรีส์ 5 คันนี้เรียบหรูดูสปอร์ตนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังแท้ดาโคต้าสีคอนยักค่ะ เบาะดีไซน์สปอร์ตนะคะ ตัวปีกเบาะสามารถปรับความโอบกระชับได้ ปรับ lumbar support ได้ เบาะที่นั่งคู่หน้าปรับระดับไฟฟ้าได้ ฝั่งผู้ขับขี่มี Memory Seat มาให้ 2 ตำแหน่งค่ะ นอกจากนี้ยังมีที่รองต้นขามาให้ด้วยนะคะ ทั้ง 2 ที่เลยค่ะ มาดูการตกแต่งที่บริเวณคอนโซลด้านหน้ากันนะคะ คันนี้เป็นโทนสีดำนะคะ หุ้มหนังเดินด้ายนะคะ เท่มากๆเลย แล้วก็ยังตกแต่งด้วยชุดตกแต่งอลูมิเนียมนะคะ มีลวดลาย มาพร้อมกับไฟ ambient light ถึง 6 สี 11 เฉดเลยค่ะ มาดูพวงมาลัยของผู้ขับขี่กันนะคะ พวงมาลัยคันนี้เป็นแบบ M Sport 3 ก้านจับกระชับมือค่ะ มาพร้อม Paddle Shift นะคะ บริเวณฝั่งซ้ายมี Cruise Control มาให้ค่ะ ฝั่งขวานะคะ ระบบควบคุม Entertainment นะคะ สามารถรับสายวางสายโทรศัพท์มือถือได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สะดวกมากๆเลย และบริเวณด้านหน้านะคะของผู้ขับขี่ค่ะ มาพร้อมกับจอเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบดิจิตอลเลย สามารถเปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่นะคะ และเมื่อมองไปที่บริเวณด้านหน้าของผู้ขับขี่ค่ะ จะพบกับ Head Up Display นะคะ สามารถแสดงเลขกิโลนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเปลี่ยนคลื่นวิทยุบนพวงมาลัยตรงนี้ ก็จะแสดงผลที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะคะ เปลี่ยนคลื่นได้ง่ายๆ ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเลยนะคะ สามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยเลยล่ะค่ะ มาดูกันที่จอ iDrive กันต่อนะคะ คันนี้มาพร้อมกับจอ iDrive ขนาดใหญ่เลยนะ 6.25 นิ้วค่ะ จอนี้สามารถทัชสกรีนได้นะคะ หรือว่าควบคุมผ่านปุ่ม iDrive ด้านข้างเกียร์ตรงนี้ก็ได้ และเขาก็ยังรองรับคำสั่งเสียงและคำสั่งด้วยมือ Gesture Control ด้วยนะคะ สามารถเปิดเพลงหรือว่าเปลี่ยนคลื่นวิทยุผ่านการสั่งงานด้วยมือง่ายๆเลยล่ะค่ะ
142
คันนี้ฟังเพลงเพราะมากเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียง Harman Kardon ค่ะ สามารถฟังได้รอบทิศทางเลยนะ ทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ได้ฟังเพลงเพราะๆกันทุกคนเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะ คันนี้เขาก็มีฟังก์ชันต่างๆ มารองรับการใช้งานแบบครบครันนะคะ ทั้งในส่วนของ Navigation นะคะ แสดงแผนที่แบบ Real Time เลยค่ะ รองรับ Connected Drive นะคะ แล้วก็ My Vehicle ในการแจ้งสถานะการนำรถเข้า service ค่ะ มาต่อกันที่ระบบปรับอากาศนะคะ ซีรีส์ 5 คันนี้เนี่ยสามารถควบคุมอุณหภูมิได้แบบแยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ถัดมาค่ะ คันนี้มาพร้อมกับช่องใส่แก้วน้ำ2ช่องนะคะ และ บริเวณตรงกลางนี้จะมาพร้อมกับช่อง Wireless Charge นะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายได้ และก็รองรับการชาร์จกุญแจ Display Key ด้วยนะคะ ระบบเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะคะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ที่สามารถขับได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้า โหมดการขับขี่ของน้ำมันเนี่ยจะมาด้วยกัน 3 โหมดนะคะ มีโหมด Eco Pro Comfort และ Sport ค่ะ ในส่วนของโหมดไฟฟ้านะคะ สามารถสั่งงานได้ผ่านปุ่ม e-drive นะคะ เมื่อกดไปจะมีโหมดมาให้อีก 3 โหมดนะคะ โหมด Max e-drive Battery Control และ Auto e-drive ค่ะ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการขับด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% หรือว่าน้ำมัน 100% หรือว่าระบบผสมผสาน Plug-in Hybrid ทั้งน้ำมันและไฟฟ้านะคะ เลือกได้เลย แต่ไม่ว่าโหมดไหนบอกเลยว่าประหยัดจริงๆค่ะ ซีรีส์ 5 คันนี้ และเขาก็ยังมาพร้อมกับระบบ Parking Assistant ด้วยนะคะ สามารถถอยรถเข้าที่จอดได้ง่ายๆเลย แล้วก็สามารถมองภาพได้แบบรอบคันเลยนะคะ กล้องชัดแจ๋วเลยค่ะ และคันนี้ก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและปุ่มออโต้โฮค่ะ ถัดมานะคะมองขึ้นไปบริเวณด้านบนค่ะ จะพบกับหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นหลังคากระจกไฟฟ้าสามารถสั่งงานได้ง่ายๆผ่านปุ่มบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ สามารถมองออกไปด้านนอกรับวิวได้นะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ครบมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ภายในห้องผู้โดยสารของซีรีส์ 5 กว้างหรูนั่งสบาย ไม่ได้นั่งสบายอย่างเดียวนะคะ นอนก็สบายค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับเบาะหนังแท้ดาโกต้านะคะ เบาะเนี่ยเรียบเนียบอยู่เลยอ่ะ นุ่มมากๆเลยนะคะ เดินทางไปนานๆนี่ก็ไม่เมื่อยแน่นอนค่ะ และเขาก็ยังอำนวยความสะดวกด้วยนะ บริเวณฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะคะ มีม่านบังแดดมาให้ค่ะ มีมาให้ 2 อันเลยนะ แล้วก็มีม่านบังแดดไฟฟ้าด้านหลังมาให้ด้วย เดินทางไกลแดดร้อนนะคะ ก็สามารถบังแดดได้ และก็นอกจากนี้ยังมีแอร์มาให้ด้วยนะคะ สามารถปรับระดับควบคุมความแรงของพัดลมแอร์เองได้เลยนะคะ และนอกจากนี้ตรงกลางนี้นะคะ ดึงลงมาจะพบกับที่วางแขน เปิดออกมามีช่องใส่แก้วน้ำมาให้ 2 ช่องนะคะ เป็นซีรีส์ 5 ที่ครบจริงๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ BMW Series 5 คันนี้นะคะ ทั้งหล่อหรูแล้วก็ออปชันเนี่ยครบครันมากๆเลย เป็นซีรีส์ 5 530e M Sport รุ่นท็อปเลยนะคะ ออปชันทุกอย่างเขาใส่มาให้แบบจัดเต็มนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนทั้งชุดแต่ง M Sport รอบคัน แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid ขับได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้า มีซันรูฟมาให้ด้วยนะคันนี้ แล้วก็มาพร้อมจอ iDrive ขนาดใหญ่ มีระบบคำสั่งเสียงสั่งงานด้วยมือนะคะ มีม่านบังแดดมาให้อำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสาร ครบมากอ่ะ ครบที่สุดแล้ว ใครมองหารถ BMW สักคันหนึ่งนะคะ ซีรีส์ 5 คันนี้ต้องมีเลยนะคะ ถ้าคุณชอบทักติดต่อเข้ามาให้ไวค่ะ รถคันนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วค่ะ Europa Motor สาขาตลิ่งชัน ศูนย์รวมรถ BMW Premium Used Car ที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อส่งต่อสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณค่ะ สามารถติดตามรับชมรีวิวรถ BMW สวยๆ ได้ใหม่นะคะ ทาง Facebook Page BMW Used Car by Europa YouTube Channel BMW Europa Motor Group ค่ะ หรือว่าหากมีรถ BMW รุ่นไหนที่คุณกำลังสนใจอยู่ ทักเข้ามาสอบถามกันได้ ทาง Line Official @europa-usedcar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ